สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มาพบมาพ้อกันกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องมาดามสิมาชวนพี่น้องมาออกกำลังกายโดยวิธีการปั้นก้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะให้สวยกลมง่อนและกระเด้งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แค่ง่ายๆจ้ะพี่น้องเอ็ดอยู่ในบ้านเฮาบ่ต้องยุ่งยากจ้ะพี่น้องใส่แค่สี่ท่าห้านาทีนะจ๊ะพี่น้องเอ็ดทุกมื้อนะจ๊ะพี่น้องเนาะมื้อละยี่สิบครั้งใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดมื้อนะจ๊ะพี่น้องเนาะรับรองว่าเห็นผลแน่นอนนะจ๊ะพี่น้องเนาะใครที่อยากมีก้นสวยๆงอนๆงามๆเด้งๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่หยังก็งามดูดีนะจ๊ะพี่น้องเนาะมาเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่เท้าของเฮานะจ๊ะพี่น้อง ดันไปข้างหลัง ไปในแนวตรงนะจ๊ะพี่น้องเนาะยี่สิบครั้ง แขนตรงตึงแล้วก็หลังตรงนะจ๊ะพี่น้อง เริ่มกันเลยจ้ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เปลี่ยนข้างจ้ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ต่อไปท่าที่สองนะจ๊ะพี่น้อง เอิ้นง่ายๆก็คือท่าหมาเหี่ยวจ้ะพี่น้องเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เปลี่ยนข้างจ้ะพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ต่อไปท่าที่สามนะจ๊ะพี่น้อง นอนหลับลงกับพื้นแบบนี้ ท่านี้สิง่ายแน่นะจ๊ะพี่น้องเนาะยกขาเอาขึ้น แนวตรงคือกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เปลี่ยนข้างบัดนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ต่อไปท่าสุดท้ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็นอนลงไปขาของเรา เท้าชิดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เท้าชิดกันแล้วก็ใส่ ดันก้นขึ้นมาจ้ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้ะพี่น้องคือการออกกำลังกายฟิตก้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะปั้นก้นง่ายๆอยู่ในบ้านของเรานะจ๊ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมีอิหยังยุ่งยากนะจ๊ะพี่น้องเนาะใช้เวลาแค่ห้านาทีสี่ท่าเท่านั้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอา สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ มาดามก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์ และก็สามารถนำไปใช้ได้อีหลีนะจ๊ะพี่น้องเนาะ จั่งใดมาดามก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า